สวัสดีครับ พบกับ CJ Urban Home นะครับ วันนี้เรามาแนะนำโครงการของเรานะครับ โครงการของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสระขี้ตุ่นนะครับ ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะครับ ห่างจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์เพียง 5 กิโลเมตรนะครับ อันนี้ก็คือภาพตอนที่เราเริ่มต้นโครงการใหม่ๆนะครับ ตอนนั้นก็มีลูกค้า 2 ท่านนะครับ ที่เข้ามาจองโครงการของเรานะครับ ตั้งแต่ยังถมดินไม่เสร็จเลยนะครับ ก็ถือว่าโครงการของเราโชคดีมากเลยนะครับ โครงการของเรานะครับ โครงสร้างนะครับใช้การตอกเสาเข็มนะครับ ทุกหลังไม่ว่าจะเป็นหลังเล็กหรือหลังใหญ่ อันนี้คือตัวอย่างนะครับของการตอกเสาเข็มนะครับ และช่างของเรานะครับ มีฝีมือนะครับ เพราะว่าผ่านงานจากงานบริษัทที่กรุงเทพนะครับ แต่ละท่านนะครับ บางท่านก็มีประสบการณ์การทำงาน 20-30 ปีเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการเจาะเสาเข็มแล้วใช้เสาเข็มนะครับ หย่อนลงไปนะครับ ลูกค้าก็จะดูได้เลยนะครับ ตามภาพนะฮะว่าโครงการของเราทำตามมาตรฐานทุกอย่างนะครับ มีท่อระบายน้ำมีบ่อพักนะครับ ไฟฟ้าก็เราก็ติดตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าให้ลูกค้านะครับ อันนี้คือแบบบ้านนะครับ ทั้ง 4 แบบของเราตอนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาทางเพจหรือโทรศัพท์มาติดต่อ พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ